บ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพร้อมเคาน์เตอร์ครัว หลังเดียวมีครบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม นี่เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านบ้านเดียวนะครับ หลังเล็กแต่ว่าออปชั่นครบๆเลยนะครับ งานก็ตอนนี้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้แล้วนะครับหลังนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอำเภอประจันตคามนะครับ เดี๋ยวพามาชมบ้านก่อนส่งมอบลูกค้าว่าบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับเผื่อมีใครอยากได้เผื่อมีใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดินตามเข้ามาดูรายละเอียดบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านหน้ากว้างขนาด สามเมตรยี่สิบลึกลงไปหกเมตรนะครับเป็นมีมีระเบียงหน้าบ้านมีห้องนอน มีห้องน้ำพร้อมเคาน์เตอร์ครัวเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ นี่ซึ่งงานบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นงานไม้เก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ภายนอกภายในกรุเป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับผนังอะไรต่างๆเป็นผนังลูกฟักเข้าริมเซาะริมทุกตัวนะครับนี่งานสีก็เพิ่งเสร็จไปวันนี้แต่ว่าก็เหลือแค่ในส่วนของเก็บพื้นรายละเอียดพื้นนิดๆหน่อยๆนะครับก็น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มใส่ระบบไฟอะไรให้หมดแล้วนะครับนี่ งานก็จะ เป็นผนังลูกฟักไม้เก่าเลยรอบนอกรอบชายคาเรากุเป็นไม้จริงทั้งหมดเลยนี่ พาชมรายละเอียดบ้านเนี่ยให้ตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนี่งานลงสีเป็นสีไม้สักนะครับสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่งานสวยๆเลย เดินชมรอบๆบ้านก่อนขึ้นตัวบ้านกันไป นี่ฝั่งนี้ทีมงานก็กำลังไล่ใส่ระบบไฟใส่เดินสายไฟนะครับ ใส่ในส่วนของ สายดินเนาะฝั่งนี้เดินไฟให้เรียบร้อยนะครับ เดินไปดูฝั่งนู้นไป นี่โซนฝั่งนี้ก็ ทีมช่างกำลังใส่ระบบไฟนะครับอันนี้ก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับรอบนอกชายคาอะไรฉลุเราก็เป็นงานไม้จริงเลยนะครับไปไปดูบนตัวบ้านกันว่าบนบ้านมีอะไรบ้างนะภายในที่มีออปชั่นครบๆมีอะไรบ้างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีบันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับบันไดขึ้นหน้าบ้านแต่ว่าลูกค้าท่านไหนสนใจเลือกอยากได้แบบซ้ายขวาหน้าฝั่งนั้นไหนเลือกได้นะมีบันไดขึ้นสามขั้นนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกเหลือแค่เก็บสีรอบสุดท้ายนะครับเหลือลงพื้นรอบสุดท้ายนะครับนี่ดูอันนี้งานพื้นยังไม่ได้ลงเงารอบสุดท้ายนะเนี่ย นี่งานพื้นแบบขัดแบบเนียบๆเลยดูทุกคน ด้านบนก็ช่างก็ใส่ระบบไฟให้แล้วนะครับฝ้าก็จะเป็นฝ้างานไม้เลยขึ้นมาบนตัวบ้านก็จะมีในส่วนของระเบียงมีม้านั่งหน้าบ้านนะครับระเบียงอ่าเมตรห้าสิบมีม้านั่งเลยฝั่งนี้นี่ดู มีม้านั่งเป็นรูปตัว แอล ฝั่งนี้นั่งชิลๆด้านหน้าบ้านได้เนาะ นั่งหน้าบ้านสบายๆเลยนี่ชั้นแบบวางของวาง กระถางต้นไม้ได้ระบบไฟก็ใส่ให้นะครับไฟกิ่งอะไรต่างๆเราก็ติดตั้งให้ครบหมดเรียบร้อยนะครับไฟด้านหน้าใส่ให้ หน้าตรงหน้าต่าง นี่ฝั่งนี้ก็จะมีม้านั่งเหมือนกัน นี่จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ นี่เข้ามาในตัวห้องนอน เดินตามเข้ามา นี่ภายในห้องก็กรุเป็นไม้จริงด้านบนกรุเป็นฝ้าไม้จริงเลยนะครับทำเป็นฝ้าหลุมเป็นฝ้าไม้จริงสวยๆเลยนะครับ นี่ภายในก็เหลือแค่ลงลงพื้นนะครับลงลงเคลือบ ลงพื้นรอบสุดท้าย หน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานบานพับแบบนี้นะฮะสองฝั่งระบายอากาศ แล้วก็มีด้านหน้าตรงนี้ด้วยเนี่ย ด้านหน้าก็สามารถเปิดรับลมรับแสงได้นะนี่ อันนี้ก็เปิดได้นะครับ ห้องนอน ระบบไฟติดตั้งให้นะ ช่างยังไม่ลองไฟกำลังจะลองไฟกันแล้ว อันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะครับนี่โซนห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีในส่วนของอ่า เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ให้ นี่มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยหลังนี้มีเคาน์เตอร์ครัวดูนี่มีชั้น เป็นครัวเล็กๆได้นี่ดูข้างล่างก็ไว้เก็บของอะไรได้นะ นี่ทำดีเลยนะโซนหลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยล้างจงล้างจานวางไมโครวงไมโครเวฟได้นะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำของเราจะยังไม่รวมสุขภัณฑ์นะครับ ผมพวกสุขภัณฑ์พวกกระเบื้องห้องน้ำลูกค้าต้องอติดตั้งเพิ่มเองแต่เราจะใส่ระบบไฟใส่พัดลมดูดอากาศอะไรให้ไว้ใช้งานได้นะครับนี่ ก็งานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือแค่เก็บพื้นกับเก็บรายละเอียดนะครับ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะครับ ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือไปส่งมอบแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยที่หน้างานนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้อยู่นะ ตอนนี้เราขึ้นโครงไว้แล้วหลังนึง รอไม่นานเลยรอประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็จะได้บ้านแบบนี้อีกหลังนึงนะครับ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้ทางร้านเราขายในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ By PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ